ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ การเปลี่ยนแปลงของหอสมุดเทียบฟ้า JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง หากสังหารศิษย์สายตรงของใครสักคนหนึ่งท่านอาจารย์ของเขาก็จะมาล้างแค้นถึงหน้าประตูนี่คือผลกระทบจากความสัมพันธ์ของการเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันทุกคนจะต้องระมัดระวังเมื่อรับมือกับผู้ที่ยากจะแน่ใจได้ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับใคร ด้วยเหตุนี้เว้นเสียแต่จะเป็นความขัดแย้งที่ไกล่เกลี่ยไม่ได้จริงๆกลุ่มอำนาจส่วนใหญ่ก็มักจะไม่หาเรื่องโจมตีซึ่งกันและกัน มีเหตุการณ์หนึ่งในอดีตที่ตระกูลนักปราชญ์ขั้นสามสังหารนักรบเหนือมนุษย์จากตระกูลขั้นย่อยแต่กลับกลายเป็นว่าช่างตีเหล็กระดับเก้าดาวเป็นทวดของทวดของทวดของเขาสุดท้ายตระกูลนักปราชญ์ขั้นสามนั้นก็แทบจะถูกกวาดออกจากโลกใบนี้จนสิ้นซาก ดังนั้นนักรบและกลุ่มอำนาจส่วนใหญ่จึงหลีกเลี่ยงที่จะมีเรื่องกับบุคคลที่มาจากตระกูลอันทรงเกียรติจางเซเวียนจึงพัฒนาสถานภาพของตัวเองได้อย่างปลอดภัยแม้จะมีความพยายามเอาชีวิตเขาอยู่บ้างแต่การปกป้องที่เขาได้รับจากการใช้ชื่อหยางชวนก็ถือว่าประเมินค่ามิได้ ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าหยางชวนมีตัวตนอยู่จริงการที่เขาประสบความสำเร็จในการเข้าท้าชนสภาปรมาจารย์ถึงสองแห่งก็คงจะทำให้สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ส่งคนมาสอดส่องความลับของเขาแล้ว ในอีกแง่หนึ่งจางเซเวียนกำลังอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมเขาจะต้องเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวและปลดฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานหรือยกระดับวรยุทธ์ให้ถึงขั้นที่สามารถปกป้องตัวเองให้ได้ก่อนที่หยางชวนจะมา เพราะถ้าเขาได้เป็นหัวหน้าปูชนียสถานคนต่อไปแล้วต่อให้สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ก็คงต้องคิดทบทวนหากจะหาเรื่องเขา เหมือนอย่างที่ปรมาจารย์เฟยเคยพูดไว้เหล่าหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์จะเข้าท้าทายนักเรียนจากตระกูลอันทรงเกียรติขณะที่ตัวเขาเองก็ยังเป็นนักเรียน เพื่อสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาควบคุมดูแลปูชนียสถานได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหลังจากได้รับการสถาปนา ในเมื่อเขากำลังจะเป็นหัวหน้าปูชนียสถานคนต่อไปก็ไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องลังเลในเรื่องนี้ ตอนนี้เขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักกับตระกูลจาง จึงเห็นได้ชัดว่าเขาควรจะเริ่มจากการท้าทายคนเหล่านี้ก่อน ถ้าเขาจัดการทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์ไม่ได้ก็ไม่ควรจะใช้แซ่จางอีกต่อไป คุณจะเข้าท้าทายทายาทตระกูลจางในแง่ความเชี่ยวชาญวิชาชีพหลัวชวนชิงขมวดคิ้วผมรู้ว่าคุณมีความสามารถอย่างน่าทึ่งในเรื่องค่ายกลและการฝึกอสูรแต่มันคงไม่ง่ายนักที่คุณจะเอาชนะพวกเขาในอาชีพรองรับอื่นๆคุณแน่ใจแล้วหรือว่าจะได้ชัยชนะ ไม่ใช่ว่าหลัวชวนชิงไม่เชื่อใจจางเซเวียนแต่มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่ปรมาจารย์ผู้ปราดเปรื่องคนหนึ่งจะมีทักษะในทุกด้าน ถึงชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาจะเก่งกาจะอย่างน่าทึ่งในด้านนกายกลและการฝึกอสูรจนถึงขั้นที่เขาไม่คิดว่าจะมีใครในปูชนียสถานนักปราชญ์เทียบชั้นกับชายหนุ่มได้แต่ก็ไม่อาจพูดได้แบบเดียวกันกับอาชีพรองรับอื่นๆแค่นึกถึงสถิติอันเหลือเชื่อที่เหล่าทายาทของตระกูลจางได้สร้างไว้ในอาชีพรองรับต่างๆก็มากพอจะทำให้เขาเย็นเยือกไปถึงกระดูกสันหลังแล้ว หากพวกเขาประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่หากพ่ายแพ้ทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนเป็นความอับอายขายหน้า อย่าห่วงเลยขอแค่ผมได้อ่านหนังสือมากพอ การที่ผมจะแพ้นั้นไม่ง่ายแน่จางเซเวียนพูดอย่างมั่นใจ ถ้าคุณมั่นใจจริงๆผมคิดว่าก็คงไม่เป็นอะไรพอดีผมมีธุระที่สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณคุณอยากไปกับผมไหมเมื่อหวนนึกถึงปาฏิหาริย์มากมายที่ชายหนุ่มได้สร้างไว้หลัวชวนชิงลังลอยอยู่ครู่หนึ่ง สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณจางเซเวียนหันไปถามหลัวชวนชิงมีทายาทตระกูลจางอยู่ที่นั่นบ้างหรือเปล่า น้องชายของจางชุนจางเฟิงเป็นนักปราชญ์อยู่ที่นั่นแต่ความเชี่ยวชาญในการร่ายมนต์พลิกฟื้นจิตวิญญาณของเขาถึงระดับแปดดาวแล้วนะคุณแน่ใจหรือว่าจะเอาชนะเขาได้หลัวชวนชิงถามอย่างกังวล จางเซเวียนหัวเราะเบาๆและตอบว่าคนคนหนึ่งจะพูดว่าเขาทำไม่ได้ได้อย่างไรผมจะเข้าท้าทายเขาอย่างรวดเร็วทีเดียวละเรียกได้ว่าไม่ต้องมีพิธีรีตองกันเลย ถึงจางเซเวียนจะมีอคติกับตระกูลจางแต่ก็ไม่คิดจะทำให้อะไรอะไรยุ่งยากไปสำหรับทุกคนตราบใดที่อีกฝ่ายไม่แย่เกินไปนักเขาก็จะไม่ทำเกินเลย ส่วนจางชุนเจ้าคางคกหน้าไม่อายที่ไฟสูงอยากได้หงหมอนั่นจะต้องถูกลงโทษ หลังจากตัดสินใจแล้วจางเซเวียนก็หันไปถามหลัวชวนชิงอย่างงงๆก่อนหน้านี้คุณพูดถึงนักปราชญ์รุ่นเยาว์มันหมายความว่าอย่างไร มีอาชีพรองรับอยู่มากมายในปูชนียสถานนักปราชญ์ตราบใดที่นักเรียนคนหนึ่งมีความเชี่ยวชาญเหนือชั้นกว่านักเรียนคนอื่นๆและกลายเป็นหมายเลขหนึ่งในอาชีพรองรับนั้นพวกเขาก็จะได้รับสมญานามว่านักปราชญ์รุ่นเยาว์ สมญานามนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นเกียรติแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและสถานภาพอันสูงส่งด้วยเมื่อใครคนหนึ่งได้เป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์พวกเขาจะถือเป็นตัวแทนของนักเรียนทั้งหมดในสาขาวิชาชีพนั้นเช่นเดียวกับบรรดารุ่นพี่หลัวชวนชิงอธิบาย จางเฟิงประสบความสำเร็จในการร่ายมนต์ใส่หุ่นอารักขาของสมาคมพลิกฟื้นจิตวิญญาณทำให้มันเคลื่อนไหวได้ถึงเจ็ดเก้าทำลายสถิติที่มีมาตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนเพราะเหตุนั้นเขาจึงได้เป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณ หุ่นอารักขาจางเซเวียนขมวดคิ้ว การร่ายมนต์ใส่หุ่นอารักขาไม่น่าจะเป็นภารกิจที่ยากเกินไปอีกอย่างเขาคือคนที่เคยประสบความสำเร็จในการร่ายมนต์ใส่ทั้งสมาคมมาแล้ว คุณจะรู้เองว่ามันยากแค่ไหนเมื่อได้เห็นกับตาเห็นจางเซเวียนไม่ใส่ใจหลัวชวนชิงส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มเจือน แน่นอนว่าหุ่นอารักขาย่อมไม่ใช่รูปปั้นธรรมดาไม่อย่างนั้นจางเฟิงคงไม่ใช่คนเดียวที่ประสบความสำเร็จในการร่ายมนต์ใส่มันในช่วงตลอด สามพัน ปีที่ผ่านมา สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณอยู่ในหอความรู้ไม่ช้าพวกเขาก็ไปถึง เมื่อจางเซเวียนเห็นหุ่นอารักขาที่ยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าก็เข้าใจทันทีว่าทำไมหลัวชวนชิงถึงพูดแบบนั้น หุ่นนั้นมีความสูงมากกว่าสิบสองจ้างและกว้างราว หกถึงเจ็ด จ้างมันสูงตระหง่านราวกับตึกขนาดใหญ่ที่อยู่หน้าสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณยิ่งไปกว่านั้นมันยังทำจากหินสีดำสนิทหน้าตาประหลาดที่มีอานุภาพในการซึมซับจิตวิญญาณทำให้ยากที่จะจุดไฟแห่งการร่ายมนต์ขึ้นในนั้น การร่ายมนต์ใส่มันถือเป็นเรื่องยากจริงๆจางเซเวียนตั้งข้อสังเกตอย่างเคร่งขรึม แม้จะเป็นตัวเขาก็ยังต้องใช้ระยะเวลานานและสิ้นเปลืองพลังงานมากในการร่ายมนต์ใส่หุ่นนี้ เรื่องใหญ่ที่สุดไม่ใช่ขนาดของหุ่นแต่เป็นวัตถุที่ใช้สร้างขึ้นเป็นตัวหุ่นวัตถุนั่นไม่เพียงแต่จะเหมาะสมกับการควบคุมจิตวิญญาณยังเป็นสาเหตุให้การร่ายมนต์ใดๆก็ตามเสื่อมสลายไปอย่างรวดเร็วด้วย ในอีกแง่หนึ่งการพยายามร่ายมนต์ก็เหมือนกับการราดน้ำถังหนึ่งลงไปในตะกร้ายิ่งราดลงไปเร็วเท่าไหร่โอกาสที่น้ำจะกระเด็นออกไปก็มีมากขึ้นเท่านั้น ทำให้โอกาสประสบความสำเร็จแทบจะไม่มีเลย ตราบใดที่อัตราความเร็วของการร่ายมนต์เข้าใส่หุ่นต่ำกว่าความเร็วของการเสื่อมสลายของจิตวิญญาณที่อยู่ในหุ่นก็ไม่มีทางที่ผู้นั้นจะประสบความสำเร็จการที่จางเฟิงไม่เพียงแต่จะทำได้แต่ยังทำให้มันก้าวเดินได้ถึงเจ็ดก้าวด้วยนั้นถือว่าเขาไร้เทียมทานมาก เมื่อเกิดความคิดนั้นขึ้นจางเซเวียนก้าวออกไปและทาบมือลงบนตัวหุ่นเขาปล่อยจิตใต้สำนึกเข้าไปในตัวมัน ในชั่วพริบตานั้นจางเซเวียนรู้สึกราวกับตัวเองถูกผลักเข้าไปในอาณาเขตอันมืดมิดไม่มีแสงสว่างแม้แต่น้อยเขามองไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยของมือที่ยื่นออกไปและที่เลวร้ายกว่าเดิมเขาพบว่าตัวเองไม่อาจใช้การรับรู้จิตวิญญาณได้ด้วย ด้วยการเคาะนิ้วเบาๆจางเซเวียนสร้างแสงสว่างขึ้นเพื่อให้ความสว่างกับพื้นที่โดยรอบแต่ก่อนที่แสงนั้นจะถูกส่งออกไปแรงดูดมหาศาลก็กลืนกินแสงไปหมด นั่นทำให้เขาคิดถึงหินไฟดาวภายใต้แรงกดดันจากโดยรอบการจุดประกายไฟสามารถทำได้ที่ปลายนิ้วของเขาเท่านั้นไม่อาจส่องสว่างให้กับสิ่งใดได้เลย จางเซเวียนดึงจิตใต้สำนึกของเขากลับเข้าร่างและลืมตาขึ้นอีกครั้ง การร่ายมนต์ใส่หุ่นนออารักขาถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขาท้าทายเสียยิ่งกว่าการร่ายมนต์ใส่สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณทั้งสมาคมเสียอีกแม้แต่ด้วยพละกำลังของเขาในตอนนี้ก็ไม่ง่ายที่จะประสบความสำเร็จ เป็นอย่างไรบ้างหลัวชวนชิงถาม จางเซเวียนนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าคุณช่วยพาผมไปยังที่ที่มีหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวได้ไหมผมมีข้อสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับการร่ายมนต์พลิกฟื้นจิตวิญญาณและอยากจะอ่านหนังสือเพื่อตอบข้อสงสัย ก่อนหน้านี้เขาได้เข้าถึงหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับเจ็ดดาวเท่านั้นความเข้าใจในการร่ายมนต์ของเขาจึงยังคงอ่อนด้อยอยู่ ขอแค่เขารวบรวมหนังสือได้มากพอที่จะประมวลศาสตร์แห่งการร่ายมนต์พลิกฟื้นจิตวิญญาณเทียบฟ้าระดับแปดดาวก็จะสามารถผ่านการทดสอบเพื่อเป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์ได้อย่างง่ายดาย คุณอยากอ่านหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวหรือหลัวชวนชิงพยักหน้าคุณจะต้องผ่านการทดสอบเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวก่อนหอทดสอบอยู่ตรงหน้านี้เองผมมีเรื่องที่จะต้องไปจัดการเพราะฉะนั้นขอตัวก่อนนะ ได้จางเซเวียนพยักหน้ารับก่อนจะมุ่งหน้าไปสู่สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณ เหมือนกับสถานที่ที่เขาใช้ในการเข้ารับการทดสอบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลแทบจะไม่มีใครอยู่ในสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณอันกว้างใหญ่นั้นเลยทำให้พื้นที่ดูโล่งและเย็นเยือก จางเซเวียนรีบเดินไปยังพนักงานต้อนรับด้านหน้าและยื่นตราสัญลักษณ์ของเขาให้ ปรมาจารย์จางเชิญทางนี้เลย พนักงานต้อนรับเป็นสาวน้อยที่มีอายุราวยี่สิบต้นๆหลังจากรู้ตัวตนของจางเซเวียนแล้วเธอก็ดูเป็นมิตรขึ้นเธอรีบนำทางเขาไปยังหอสมุด หนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับเจ็ดดาวทั้งหมดอยู่ที่นี่มีหนังสืออยู่มากทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือในการหาหนังสือเรียกฉันได้แล้วฉันจะมาช่วยพนักงานต้อนรับพูด ไม่เป็นไรผมคิดว่าผมจัดการเองได้ขอบคุณมากจางเซเวียนตอบยิ้มยิ้มก่อนจะเดินเข้าไปในหอสมุด จำนวนหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณขั้นสูงในสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณแห่งจักรวรรดิชิงหยวนนั้นมีอยู่ไม่มาก จึงเป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะได้อ่านหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับเจ็ดดาวเสียก่อนที่จะเข้ารับการทดสอบเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาว หอสมุดที่นี่ไม่ทำให้เขาผิดหวังทันทีที่ก้าวเข้าไปหนังสือจำนวนมหาศาลก็ปรากฏตรงหน้าทำให้จางเซเวียนตาโตด้วยความตื่นเต้น จางเซเวียนรีบถ่ายโอนหนังสือเหล่านั้นเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้าโดยไม่ลังเล ข้อบกพร่อง หนังสือเหล่านั้นถูกรวบรวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วภายในหอสมุดเทียบฟ้า จางเซเวียนรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างแปลกไปเอ๊ะทำไมดูเหมือนความเร็วในการถ่ายโอนหนังสือของเราจะเพิ่มขึ้น เป็นเรื่องจริงที่ว่าเขาถ่ายโอนหนังสือได้ด้วยการกวาดสายตาแต่ก็ยังมีความเหลื่อมกันระหว่างการกวาดสายตาของเขากับการปรากฏของหนังสือในหอสมุดเทียบฟ้าโดยปกติเมื่อเขากวาดสายตาใส่ชั้นหนังสือครบสามชั้นหอสมุดเทียบฟ้าจะยังคงถ่ายโอนชั้นหนังสือชั้นที่สองอยู่ แต่คราวนี้ดูเหมือนหอสมุดเทียบฟ้าจะตามหลังเขามาติดขณะที่สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ชั้นหนังสือชั้นที่สามหอสมุดเทียบฟ้าก็มาถึงชั้นที่สามเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้หอสมุดเทียบฟ้าไม่มีอะไรผิดปกติและเราก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะโคม่าจางเซเวียนเค้นหัวสมองเพื่อหาที่มาที่ไปของสถานการณ์แปลกประหลาดที่เขากำลังเผชิญอยู่ ครั้งเดียวที่หอสมุดเทียบฟ้าเกิดการพัฒนาก็คือตอนที่เขาพบหลัวลั่วชิงอีกครั้งที่สถาบันปรมาจารย์หงหยวนการพัฒนาในครั้งนั้นทำให้เขาถ่ายโอนหนังสือได้โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสมันใช้เพียงแค่การกวาดสายตา ซึ่งการกวาดสายตาในครั้งนั้นทำให้เขาสลบไปถึงสามวันคราวนี้เหตุการณ์แบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแต่การถ่ายโอนหนังสือก็รวดเร็วกว่าเดิมมาก มันเกิดอะไรขึ้นกันนี่ จางเซเวียนเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาเขาตาโตอย่างไม่อยากเชื่อหรือว่า ออกจะยากอยู่สักหน่อยที่จะเชื่อแต่มันเป็นเหตุผลเดียวที่เขาหาได้ไม่ว่าจะเค้นหัวสมองสักแค่ไหนก็ตาม นั่นก็คือการทำลายศาลเจ้าแห่งผู้หยั่งรู้ ในมุมมองของสวรรค์การทำลายศาลเจ้าแห่งผู้หยั่งรู้เทียบเท่ากับการทลายรังโจรตัดเนื้อร้ายของโลกทิ้งไปเป็นไปได้ไหมว่าการเปลี่ยนแปลงของหอสมุดเทียบฟ้าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น จางเซเวียนตาโตหรือนั่นจะเป็นรางวัลสำหรับเราที่สร้างความวอดวายให้กับเหล่าผู้หยั่งรู้ ด้วยความทรงพลังของหอสมุดเทียบฟ้าเขาจึงไม่ลังเลที่จะใช้โอกาสนี้ยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นไพ่ไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขามีรวมทั้งเป็นหลักฐานการพัฒนาของเขาด้วยไม่ต้องสงสัยเลยว่าการพัฒนาประสิทธิภาพของหอสมุดเทียบฟ้าในครั้งนี้ทำให้เขาได้ประโยชน์อย่างมาก เราคิดว่าเราควรจะไปหาสมาคมผู้หยั่งรู้อีกสัก สองถึงสาม สมาคมเมื่อมีเวลาจางเซเวียนพยักหน้าอย่างมั่นอกมั่นใจ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานมันต้องการการพิสูจน์ต่อไปเพื่อตัดสินว่าข้อสันนิษฐานของเขาเป็นจริงหรือไม่ แต่ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นในการถ่ายโอนหนังสือเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้าเขาก็สามารถถ่ายโอนหนังสือทั้งหมดในหอสมุดและซึมซับมันเข้าสู่หัวสมองได้ภายในเวลาสี่ชั่วโมงซึ่งหากเป็นเมื่อก่อนจะต้องใช้เวลาถึงหกชั่วโมง เมื่อเสร็จเรียบร้อยจางเซเวียนก็กลับมาที่ห้องโถงใหญ่เพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ต้อนรับ ผมอยากเข้ารับการทดสอบเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวไม่ทราบว่ากระบวนการเป็นอย่างไรจางเซเวียนสอบถาม เพื่อจะได้อ่านหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวเขาต้องผ่านการทดสอบเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวให้ได้เสียก่อน คุณอยากเข้ารับการทดสอบเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวหรือเจ้าหน้าที่หญิงมีสีหน้าที่บ่งบอกความประหลาดใจเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าการทดสอบของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณนั้นง่ายมากไม่เหมือนกับนักปรุงยาและช่างตีเหล็กทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือร่ายมนต์พลิกฟื้นจิตวิญญาณให้กับหุ่นเกรดแปดต่อหน้าผู้อาวุโสของสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณถ้าทำได้ ก็จะถือว่าคุณผ่านการทดสอบ ผมต้องขอรบกวนคุณให้พาผมไปยังหอทดสอบด้วยจางเซเวียนพยักหน้า จากนั้นภายใต้การนำของสาวน้อยเขาก็มาถึงห้องขนาดใหญ่ห้องหนึ่ง ผู้อาวุโสที่เป็นกรรมการคุมสอบนั้นเป็นชายชราอายุราวหกสิบปีดาวแปดดวงเปล่งประกายอยู่บนเสื้อคลุมของเขาบ่งบอกว่าเขาเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาว ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หลัวชวนชิงป่วน โครงสร้างภายในของหุ่นนั้นเรียบง่ายมากคล้ายคลึงกับหุ่นที่เขาได้เจอที่สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณแห่งจักรวรรดิชิงหยวนวัตถุประสงค์ของมันก็เพื่อวัดความเชี่ยวชาญในการร่ายมนต์พลิกฟื้นจิตวิญญาณดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำอะไรให้ซับซ้อนจางเซเวียนก้าวเข้าไปและทาบฝ่ามือลงบนตัวหุ่น เศษเสี้ยวของจิตใต้สำนึกของเขาแยกตัวจากจิตวิญญาณต้นกำเนิดตรงเข้าสู่ตัวหุ่นไม่ช้าเขาก็จุดไฟขึ้นในจิตใต้สำนึกของอีกฝ่ายได้ อันที่จริงหุ่นนั้นถือได้ว่าเป็นหุ่นพื้นฐานของหุ่นระดับเกรดแปดผู้ที่เข้าถึงเงื่อนไขขั้นต่ำของการเป็นผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวก็จะสามารถผ่านมันได้อย่างง่ายดาย นี่คือตราสัญลักษณ์ระดับแปดดาวของคุณนึกไม่ถึงว่าชายหนุ่มจะผ่านการทดสอบได้ภายในครั้งเดียวผู้อาวุโสประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด เขารีบจัดการเรื่องตราสัญลักษณ์และยื่นมันให้จางเซเวียน เมื่อเห็นว่าเขาผ่านการทดสอบโดยไม่มีอุบัติเหตุหรือเรื่องร้ายใดๆเกิดขึ้นจางเซเวียนแอบถอนหายใจอย่างโล่งอกเขารับเอาตราสัญลักษณ์ผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวอันใหม่เอี่ยมไว้แล้วมุ่งหน้าไปยังโซนที่มีหนังสือของผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณระดับแปดดาวในหอสมุดจากนั้นก็เริ่มกระบวนการถ่ายโอน หกชั่วโมงต่อมาเขาก็ออกจากหอสมุด มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยที่ต้องถ่ายโอนหนังสือจำนวนมากในรวดเดียวแต่เขาตั้งใจที่จะเชี่ยวชาญศาสตร์แห่งผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณเทียบฟ้าระดับแปดดาวให้ได้เพื่อยกระดับความสามารถของเขาไปเป็นระดับแปดดาวขั้นสูงสุด ปรมาจารย์จางเป็นอย่างไรบ้าง ทันทีที่ออกจากหอสมุดจางเซเวียนก็พบกับหลัวชวนชิง อ๋อผมคิดว่าผมควรจะจางเซเวียนพยักหน้าแต่พูดไปได้ครึ่งประโยคก็หยุดกึกเขาจ้องมองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึงใช้เวลาครู่หนึ่งกว่าเสียงจะหลุดรอดออกมามะมันเกิดอะไรขึ้น อาคารโออาที่เขาเข้าไปอยู่เมื่อหกชั่วโมงก่อนพังราบเป็นหน้ากลองเกิดควันโขมงสีขาวไปทั่ว อ๋อผมเข้าพบผู้อาวุโสเจ้าแห่งสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณเพื่อให้เขาขัดเกลาจิตวิญญาณต้นกำเนิดของผมแต่หมอนั่นก็ไม่ได้เรื่องลงท้ายก็ทำให้จิตวิญญาณต้นกำเนิดออกจากร่างของผมไปเพราะความเลินเล่อเพียงครู่เดียวมันก็กลายเป็นแบบนั้นหลัวชวนชิงกระหัวอย่างกระอักกระอ่วน คุณสามารถสร้างความปั่นป่วนได้ด้วยการเสริมกำลังให้จิตวิญญาณต้นกำเนิดอย่างนั้นหรือจางเซเวียนถึงกับชะงัก ก่อนหน้านี้ตอนที่หลัวชวนชิงพูดว่าเขามีธุระที่สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณจางเซเวียนก็คิดว่าอีกฝ่ายคงจะไปหาใครสักคนให้ช่วยขัดเกลาจิตวิญญาณต้นกำเนิดของเขาเพื่อเตรียมตัวจะเผชิญหน้ากับการทดสอบการแบ่งแยกมิติเขาคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่สุดท้ายความผิดพลาดก็เกิดขึ้นจนได้ ถามจริงๆเถอะคุณจะหยุดสร้างความวุ่นวายในทุกๆที่ที่คุณไปบ้างได้ไหม มันน่าอับอายนะคุณก็รู้ จะต้องมีใครสักคนทำลายรากฐานของตึกนี้ไม่อย่างนั้นมันจะบอบบางขนาดนี้ได้อย่างไรหลัวชวนชิงคำราม ยังไม่ทันที่หลัวชวนชิงจะพูดจบเสียงหนึ่งก็ตวาดก้องหลัวชวนชิงคุณจะหน้าไม่อายมากกว่านี้ได้อีกไหม จากนั้นชายกลุ่มหนึ่งก็พุ่งเข้ามาด้วยความเดือดดาลละ คนที่เป็นผู้นำกลุ่มคือชายหนุ่มที่มีอายุราวสามสิบปลายๆเมื่อมองใกล้ๆโครงหน้าของเขาก็มีส่วนคล้ายคลึงกับจางชุน จางเฟิงพูดแบบนั้นหมายความว่าอย่างไร คุณบุกเข้ามาในสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณของเราถึงสองครั้งแล้วและแต่ละครั้งก็สร้างเรื่องวุ่นวายขึ้นนับจากวันนี้ไปสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณของเราไม่ต้อนรับคุณอีกถ้าคุณกล้าก้าวเข้ามาที่นี่แม้เพียงงกก้าวเดียวจะหาว่าพวกเราหยาบคายไม่ได้นะจางเฟิงกัดฟันกอดและคำราม อ้าวมันเรื่องอะไรของผมด้วยล่ะก็สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณของคุณสร้างได้บอบบางเหลือเกินถ้าคุณมีเวลามาคำรามใส่ผมล่ะก็ทำไมไม่เอาเวลาไปหาช่างก่อสร้างที่ดีกว่านี้หน่อยหลัวชวนชิงเย้ย ยังมีหน้ามาพูดอีกถ้าคุณควบคุมจิตวิญญาณต้นกำเนิดของคุณได้เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณน่ะเป็นตัวการคุณก็รู้ใช่ไหม จางเฟิงโบกมืออย่างวางมาดและก้าวเข้ามาพร้อมกับประกาศลั่นด้วยอำนาจของผมในฐานะนักปราชญ์รุ่นเยาว์แห่งสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณผมขอใช้คำสั่งของนักปราชญ์รุ่นเยาว์ตราบใดที่หลัวชวนชิงก้าวเข้ามาในอาณาเขตของสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณทุกคนจะได้รับอนุญาตให้โจมตีเขาได้โดยไม่ต้องกังวลว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บหรือแม้แต่จะสังหารเขาก็ยังได้ หลัวชวนชิงหน้าดำคร่ำเครียดเมื่อได้ยินคำพูดของจางเฟิงรังสีอันน่าสะพรึงอบอวลอยู่รอบตัวเขาราวกับเสือผงาดที่พร้อมจะตะครุบเหยื่อได้ทุกขณะคุณคิดจริงๆหรือว่าผมไม่กล้าทำอะไรคุณ ตั้งแต่จางเฟิงเข้ามาในปูชนียสถานนักปราชญ์นั้นไม่เคยมีใครท้าทายเขามีคนกล้าพูดกับเขาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้แต่พี่ชายของเขาจางชุนก็ยังไม่กล้าพูดกับเขาแบบนี้เลย คุณอยากจะตัดตอนวรยุทธ์ของผมหรือก็ได้ทำเลยสิคุณอาจแข็งแกร่งกว่าผมแต่อย่าลืมนะว่าเราอยู่ในสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณในฐานะนักปราชญ์รุ่นเยาว์ผมสามารถบงการหุ่นนับไม่ถ้วนที่อยู่ที่นี่ให้เล่นงานคุณได้สบายจางเฟิงคำรามเยาะ สมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณนั้นมีหุ่นอยู่เต็มไปหมดทันทีที่ถูกร่ายมนต์ใส่พวกมันก็จะกลายเป็นอาวุธของจางเฟิงเมื่อเขามีกองทัพอยู่ในมือแล้วความแข็งแกร่งของหลัวชวนชิงจะทำอะไรได้ ตราบใดที่เขาใช้สถานภาพในฐานะนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณก็จะถือเป็นผู้ไร้เทียมทานของที่นี่ต่อให้นักรบระดับเซียนขั้นแปดก็ไม่กล้ามีเรื่องกับเขา คุณหลัวชวนชิงกัดฟันด้วยความเดือดดาลและขณะหายใจถี่กระชั้น มีอะไรผมไม่เหมือนคุณหรอกเที่ยวตลอนสร้างปัญหาไปทั่วและคาดหวังว่าคนอื่นจะยกโทษให้เพียงเพราะคุณเป็นสมาชิกตระกูลหลัวผมสร้างสถานภาพของตัวผมขึ้นในสมาคมผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณด้วยความสามารถของผมเอง ถ้าคุณไม่ใช่พี่ชายขององค์หญิงน้อยหลักก็คุณคิดว่าตระกูลจางหรือแม้แต่ปูชนียสถานนักปราชญ์จะอดทนกับพฤติกรรมของคุณหรือคุณควรจะถูกสับให้เป็นชิ้นๆและโยนให้เป็นอาหารปลาไปนานแล้วจางเฟิงคำรามขณะสะบัดแขนเสื้ออย่างเดือดดาล อ้อบอกองค์หญิงน้อยของคุณด้วยนะว่าเป็นเกียรติของเธอที่ทายาทน้อยแห่งตระกูลจางเต็มใจจะแต่งงานด้วยถ้าเธอกล้าหนีไปอีกหลักก็จะมาว่าเราในการที่ใช้มาตรการเด็ดขาดไม่ได้นะ เป็นเกียรติมาตรการเด็ดขาดห้าห้าห้ายังไม่ทันที่หลัวชวนชิงจะได้พูดอะไรจางเซเวียนก็ขัดขึ้นเอาเถอะทำไมคุณไม่บอกผมเสียหน่อยว่ามันเป็นเกียรติแค่ไหนที่ได้แต่งงานกับทายาทน้อยของตระกูลจางและมาตรการเด็ดขาดที่คุณจะใช้คืออะไร ทายาทน้อยแห่งตระกูลจางคนนั้นคงจะโชคดีมากที่ได้มั่นหมายกับหลัวลั่วชิงตั้งแต่เกิดแต่เขาก็ยังกล้าหายตัวไปราวกับเท่านั้นยังไม่พอคนที่เหลือยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีก พวกคุณช่างท้าทายขีดจำกัดความอดทนของผมเสียจริง พูดกันตามตรงจางเซเวียนเองก็คิดว่าหลัวชวนชิงทำเกินไปในเรื่องการสร้างความวอดวายและทีท่ายียวนที่เขาทำใส่อีกฝ่ายก็มีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิม ผมพอเข้าใจว่าทำไมคุณถึงโมโหหลัวชวนชิงและอยากเอาคืนผมจะไม่ยับยั้งคุณหากคุณอยากทำแบบนั้นแต่คุณกล้าพูดถึงหลัวลั่วชิงแบบนั้นได้อย่างไรหาเรื่องถูกซ้อมเสียแล้ว คุณคิดว่าคุณเป็นใครนี่มันใช่สถานที่ที่คุณจะมาพูดอะไรได้หรือจางเฟิงไม่คิดว่าจะถูกลูกน้องของหลัวชวนชิงกวาดใส่เขารีตาด้วยความเดือดดาลละ ผมจะเป็นใครก็ช่างเถิดแต่อยากถามคำถามคุณข้อหนึ่งถ้าองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวปฏิเสธการมั่นหมายกับตระกูลจางของคุณมาตรการเด็ดขาดที่คุณคิดจะใช้คืออะไรจางเซเวียนถามทีท่าของเขาดูสบายๆแต่แววตาเย็นเยียบนั้นปิดบังไม่มิด คุณคิดว่าเธอสามารถปฏิเสธตระกูลจางได้หรือไงองค์หญิงน้อยเป็นแค่คนที่แบกรับเรื่องต่างๆไว้แทนคนอื่นสำหรับตระกูลจางแล้วเธอไม่ได้มีความหมายเลยจางชุนคำรามเยาะ ไอ้สารเลวถ้าแกกล้าพูดแบบนั้นอีกครั้งฉันจะฉีกร่างแกรังสีอันดุเดือดระเบิดออกจากร่างของหลัวชวนชิงทันทีมันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าดูเหมือนจะฉีกท้องฟ้าให้ขาดจากกันเป็นชิ้นๆการที่ใครสักคนจะดูถูกเขาก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เขาจะไม่มีวันให้อภัยคนที่ดูถูกน้องสาวของเขา แน่นอนผมจะพูดสักกี่ครั้งกี่หนก็ได้ทั้งบริสุทธิ์และไร้เดียงสาอย่างองค์หญิงน้อยน่าไม่เห็นจะได้เรื่องทั้งที่มั่นหมายกับทายาทน้อยของเราแล้วก็ยังวิ่งโร่ไปยั่วผู้ชายคนอื่นๆเธอทำลายเกียรติยศแห่งวงตระกูลนักปราชญ์ของพวกเราจางเฟิงแสดงอาการเหยียดหยาม แกหลัวชวนชิงกวาดกล้องและพุ่งเข้าใส่ในชั่วพริบตาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าจางเฟิง พละกำลังมหาศาลที่ระเบิดออกมาอย่างกระทันหันกดดันพื้นที่โดยรอบจนทำให้เกิดเสียงดังสนั่นจนหนวกหูก่อนจะระเบิดขึ้นตามที่ต่างๆอ้าวที่ผมพูดมันมีอะไรผิดพลาดหรือไงตระกูลหลัวของคุณก็ควรจะได้ข่าวนะเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนพวกเขาส่งผู้อาวุโส สองถึงสาม คนมาที่ตระกูลจางของเราเพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆเป็นไปได้ว่าองค์หญิงน้อยที่คุณรักนักหนาน่า ตอนนี้น่าจะอยู่ภายใต้การกักตัวในบ้านจางเฟิงเยอะอย่างเย็นชาขณะหลบการโจมตีของหลัวชวนชิงและตอบโต้ ในเมื่อเธอกล้าทำอย่างนั้นทำไมเราจะพูดออกมาชัดๆไม่ได้มีแต่คนโง่อย่างพี่ชายของเธอเท่านั้นแหละที่ยังเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นทรัพย์สมบัติล้ำค่าถ้าเป็นผมผมจะเข้าเผชิญหน้ากับเธอเลย แกรนหาที่ตายแล้วหลัวชวนชิงคำรามอย่างคลุ้มคลั่งด้วยในตาแดงก่ำเขาพุ่งเข้าใส่จางเฟิงด้วยความเร็วอย่างน่าทึ่งในเวลาเดียวกันก็ประสานมือเข้าด้วยกันอากาศบริเวณโดยรอบแข็งทื่อขึ้นมาทันทีทำให้จางเฟิงหลบหนีไปไหนไม่ได้ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง